จากผลที่เราทดสอบมานะครับ สี่ ปีนะครับ ต้องบอกว่าเป็นที่น่าพอใจมากนะครับกำไรของเจ้าตัว Dragon เนี่ยนะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนเลยนะครับ ส่วนความเสี่ยงนะครับหรือว่าดอดาวเนี่ยนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองนะครับ ความเสี่ยงถือว่าไม่สูงมากนะครับ และอย่างที่บอกว่า win rate เนี่ยนะครับมันอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย โอกาสชนะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้ก็กำไรค่อนข้างดี ความเสี่ยงอยู่ในระดับที่ปานกลางนะ
ครับในสภาวะตลาดแบบนี้เจอแต่ระบบ อี เอ ที่เป็น martingale เบิ้ลหลอดจนพอร์ตแตกนี่บ่อยมากนะฮะมันน่าเบื่อมากจริงนะครับอพอจะมีระบบไหนแนะนำไหมฮะ
คืออย่างนี้ครับ ในตลาดช่วงนี้มันค่อนข้างที่จะวิ่งแรงแล้วก็วิ่งเป็นเทรนด์ชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดมันถูกทางเนี่ยมันก็กำไรเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดมันผิดทางเนี่ย ยิ่ง อี เอ หรือว่าระบบไหนที่ไม่มีการจำกัดบริหารความเสี่ยงที่ดีเนี่ยรับรองว่าพอร์ตแตกแน่นอนอย่างตัว martingale เนี่ยนะครับยิ่งเวลาผิดทางเนี่ยเบิ้ลหลอดสวนสวนเทรนเข้าไปนะครับพอร์ตแตกเอาได้ง่ายๆนะครับจากประสบการณ์ของผมเนี่ยนะครับในตลาดแบบนี้มันจะมีระบบหนึ่งที่มันค่อนข้างที่จะอยู่รอดแล้วก็มีกำไรได้นั่นก็คือระบบ T P S L นั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดมีจังหวะมันถูกทางนะครับก็เก็บกำไรไปเลย ถ้าเกิดผิดทางก็ เอส แอล ยอมตัดขาดทุนไปแล้วหาจังหวะในการเข้าออเดอร์ใหม่นั่นเอง ซึ่ง fxsociety ของเราเนี่ยเราก็มีระบบ อี เอ ตัวหนึ่งนะครับที่เป็นลักษณะของ T P S L นี่แหละนะครับก็เรียกว่าเป็นตัว Dragon นะครับเจ้า อี เอ Dragon เนี่ยมันจะเป็นสไตล์แบบเป็น Scalping นะครับตัว Scalping เนี่ยคืออะไรนะฮะ Scalping เนี่ยนะครับมันเป็นระบบเทรดที่เป็นการเก็บกำไรสั้นๆนะครับอย่างตัว Dragon เนี่ยก็คือเก็บกำไร ห้าสิบ จุดนะครับแล้วก็หาจังหวะเข้าออเดอร์ใหม่ แต่ถ้าเกิดผิดทางก็ เอส แอล เลยนะครับยอมขาดทุนไปแล้วก็หาจังหวะในการที่จะเข้าออเดอร์ใหม่ ตรงนี้นะครับในตลาดแบบนี้มันจะทำให้อยู่รอดแล้วก็พอมีกำไรได้ จุดเด่นของเจ้าตัว Dragon เนี่ยนะครับก็คือมันจะมีการเข้าออเดอร์นะฮะตามเงื่อนไขของ indicator สี่ตัวนะฮะก็คืออมี สี่ รูปแบบ สี่ เงื่อนไขในการเข้าออเดอร์เลยนะครับก็คืออข้อดีของมันเนี่ยมันจะทำให้สามารถทำกำไรได้ดีขึ้นในแต่ละช่วงสภาวะตลาด เพราะ indicator ในแต่ละตัวเนี่ยนะครับมันมีความสามารถในการเข้าออเดอร์ที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อดีหรือว่าจุดเด่นอีกข้อหนึ่งของเจ้าตัว Dragon เนี่ยก็คือมันจะมีการยืดหยุ่นในเรื่องของจุด ที พี นะครับตรงนี้นะฮะมันจะช่วยให้เรื่องของการเคลียร์ออเดอร์ได้เร็วขึ้น แล้วก็สามารถทำกำไรได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับถ้าเกิดกราฟถูกทางเนี่ยนะครับตามภาพนะครับออเดอร์ sell ถ้าเกิดกราฟวิ่งลงเลย ห้าสิบ จุด มันก็เก็บกำไรเก็บ ที พี ไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดกราฟผิดทางครับกลับตัวขึ้นไปลบ หกสิบ จุดเนี่ยมันก็จะเลื่อน ที พี ไปเป็นบวกแค่ สามสิบ จุดแค่นั้นเองนะครับแล้วก็จะมีเลเวลนะครับถ้าเกิดกราฟผิดทางขึ้นไปนะครับตามรูปเลย ตรงนี้ก็คือข้อดีเนี่ยจะทำให้ การปิดทำกำไรของเจ้าตัว Dragon เนี่ยนะครับมันมีความยืดหยุ่นตามสภาวะตลาดสามารถเคลียร์ออเดอร์ได้เร็วนะฮะแล้วก็หาจังหวะเข้าออเดอร์ใหม่นะครับมีโอกาสได้กำไรที่ดีขึ้นนั่นเองครับครับซึ่งเจ้าตัว Dragon เนี่ยดีมากครับ win rate หรือเปอร์เซ็นต์ชนะเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย จากผลที่เราทดสอบมานะครับสี่ปีนะครับต้องบอกว่าเป็นที่น่าพอใจมากนะครับกำไรของเจ้าตัว Dragon เนี่ยนะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเลยนะครับส่วนความเสี่ยงนะครับหรือว่าดอดาวเนี่ยนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับความเสี่ยงถือว่าไม่สูงมากนะครับและอย่างที่บอกว่า win rate เนี่ยนะครับมันอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยโอกาสชนะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ก็กำไรค่อนข้างดีความเสี่ยงอยู่ในระดับที่ปานกลางนะครับ
แล้วที่บอกว่าถ้าใช้งานตัว อี เอ Dragon เนี่ยกับระบบ Cashback ของ fxsociety เนี่ยมันดียังไงครับ
โอ้อันนี้ผมแนะนำเลยนะครับอย่างที่บอกว่าระบบแพลตฟอร์มของ fxsociety ของเราเนี่ยนะครับนอกจากเราจะรวม Product ทุกอย่างเข้าไว้แล้วเนี่ยเรายังมีอีกหนึ่ง Product ก็คือเรียกว่าเป็นระบบ Cashback นะครับไอตัวระบบ Cashback ของ fxsociety ของเราเนี่ยก็คือจะเป็นการจ่ายเงินคืนให้กับลูกค้าจากค่าคอมมิชชั่นที่ลูกค้าจ่ายให้กับโบรกถูกไหมครับอ่าทีนี้เนี่ยไอ้เจ้าตัว Dragon เนี่ยถ้าเกิดมาใช้งานในระบบ fxsociety ของเราเนี่ยเจ้าตัว Dragon เนี่ยนะครับเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับมันเทรดได้เฉลี่ยที่ประมาณสิบหลอตนะครับเปิดออเดอร์สิบหลอตนั่นเองนะครับซึ่งเวลาเราเปิดออเดอร์สิบหลอตเนี่ยเราจ่ายค่าคอมให้กับโบรกเกอร์เนี่ยนะครับก็หลอตหนึ่งประมาณสิบเหรียญนะนะครับจ่ายค่าคอมให้กับโบรกเกอร์เนี่ยหลอตหนึ่งประมาณสิบเหรียญนะครับซึ่งตัวระบบ cashback ของเราเนี่ยเราจะคืนค่าคอมนะครับที่ลูกค้าจ่ายไปเนี่ยนะครับให้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเฉลี่ยประมาณหลอตละสองเหรียญนะครับหลอตละสองเหรียญเนี่ยคุณลองคิดดูง่ายๆว่าเจ้าตัว Dragon เนี่ยนะครับมันเปิดออเดอร์สิบหลอตต่อเดือนนะครับเท่ากับว่าเราจะได้ cashback เงินคืนเนี่ยนะครับเดือนละยี่สิบเหรียญละนะครับเดือนละยี่สิบเหรียญละนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราจะได้จาก อี เอ ตัวนี้นะครับไม่ว่าเราจะกำไรหรือขาดทุนแต่ถ้าเกิดเจ้าตัว Dragon เนี่ยนะครับมันสามารถทำกำไรได้อีกเดือนนั้น สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเราก็บวกตรงนี้เข้าไปอีกนะครับซึ่งตัว Dragon เนี่ยนะครับใช้ทุนขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าร้อยเหรียญนะครับห้าร้อยเหรียญเนี่ยเปิดสิบหลอตเดือนหนึ่งก็ได้ cashback คืนยี่สิบเหรียญละนะครับยี่สิบเหรียญก็เฉลี่ยประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนละนะครับตรงนี้คือสิ่งที่เราได้แน่นอนเลยนะครับเรายังไม่นับรวมกับตัวกำไรที่เจ้าตัว Dragon มันทำได้นะครับอันนี้ผมคิดว่ากำไรเดือนหนึ่งเนี่ยประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมีโอกาสถึงได้เลยนะครับสำหรับตัว Dragon
ถ้าอยากจะใช้งาน อี เอ Dragon เนี่ยต้องทำยังไงครับ
โอ้ง่ายๆครับทักมาเลยครับ ไลน์ at fxsociety หรือทักมาใน inbox ของเพจ fxsociety ได้เลยครับฟรี